มาท่านผู้ชมหลังจากที่ว่าเราเก็บไอ้ลาย3ตัวไปเกลี้ยงแล้วนะครับผมเนี่ยวันนี้ช่างกันเลยเอามาใส่ที่เดิมนะผมเหยื่อที่ใช้ก็คือเหยื่อกบเหมือนเดิมเบ็ด5ตัวนะครับผมเนี่ยเราจะดูกันว่าไอ้ลายมันจะมาไหม <laughs> ท่านผู้ชมมันมาแล้วท่านผู้ชมนี่ฮะ ดูมันแสดงว่ามันจ้องกบอยู่นะครับผมนะแต่กบไม่ดิ้นนะครับผมเนี่ยกบเนี่ยค่อยๆครับผมเนี่ยค่อยๆอย่าดิ้นนะถ้าดิ้นนี่เอาโยมเป็นเรื่องแล้วท่านผู้ชมเดี๋ยวเอางานเข้าดิครับอย่างนี้ <laughs> ดิ้นอย่างนี้ไอ้ลายมันรู้แล้วท่านผู้ชมนะมันจะกลัวไปท่านผู้ชมกลัวไปกลัวไปท่านผู้ชมกลัวเข้าไปท่านผู้ชมเต็มเครื่องไว้ท่านผู้ชมครับโอ้ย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 เอาท่านผู้ชมใหญ่ไหมใหญ่ไหมท่านผู้ชม เป็นไงโดนไหมโดนไหมท่านผู้ชมโอ้โหท่านผู้ชมตัวยาวเป็นแขนท่านผู้ชมเนี่ยเอาเต็มเครื่องเอาละท่านผู้ชม เอาเสร็จไหมท่านผู้ชมเสร็จไหมอย่างนี้ เสร็จไหมหลุดไหมท่านผู้ชมวันนี้จะหลุดอีกไหมท่านผู้ชมเนี่ยเอาเป็นไงดึงเข้าไปดึงเข้าไป เป็นไงเสร็จไหมเสร็จไหมวันนี้ท่าทางจะเสร็จแท้ท่านผู้ชมเสร็จไม่เสร็จเสร็จไม่เสร็จ เอาเป็นไงเฮ้ยท่านผู้ชมหลุดแล้วมั้ง เฮ้ยยังอยู่ท่านผู้ชมนี่ ท่าทางเสร็จวันนี้ท่าทางเสร็จท่านผู้ชมเนี่ยเอาดิ้นเข้าไปดิ้นเข้าไปดิ้นเข้าไป <laughs> มันจะหลุดไหมท่านผู้ชมนะ ขยันหลุดจริงๆท่านผู้ชมนะเอาเบ็ดชุดนี้นี่ผมบอกเลยโดนไป3ตัวเรียงกันเลยนะครับผมเนี่ยเอาแจ๋วครับผมเนี่ยเอาท่าทางจะอยู่ครับผมเนี่ยเอาอย่างนี้เสร็จอย่างนี้เสร็จเอาโอเคท่านผู้ชมฮะเราไปดูตอนเช้าผมไปฮะ
มีรอยดึงท่านผู้ชมเนี่ยอยู่หรือเปล่าท่านผู้ชมนะ <laughs> แรงเงียบๆท่านผู้ชมไปดูกัน ติดไหมเนาะวันนี้ท่านผู้ชมอ่ะแกะก่อนแกะก่อน ดูสิอยู่ไหมท่านผู้ชมวันนี้ ฮึบเป็นไงไหนขอดูก่อน อยู่ไหม แรงเงียบไปแล้วไหนตัวอยู่ไหน เฮ้ยไม่อยู่ท่านผู้ชมเนี่ยอะไรวะ เฮ้ย เสียของเลยอย่างนี้อ้าวเฮ้ยเบ็ดผมไปไหนชุดนึงอะ เฮ้ยเบ็ดผมไปไหนชุดนึง ขาดเด้อ เฮ้ยเดี๋ยวไอ้นี่ขาดเลยเฮ้ยท่านผู้ชมเฮ้ย อะไรอยู่เนี่ย เฮ้ยเดี๋ยวอ๋อมันติดอยู่นี่เดี๋ยว หลุดอยู่นี่ชุดนึงนี่ท่านผู้ชม เฮ้ย เสียของเลยอะ หลุดอีกแล้วท่านผู้ชมเนี่ยเบ็ด ขาดไปชุดนึงด้วยสงสัยผมดึงขาดเมื่อกี้นี้ท่านผู้ชมโอ้เซ็งเลยท่านผู้ชมเอาตามกันต่ออีกครับผม